วันนี้จะมาสอน สาม ท่าที่ได้กล้ามเนื้อ quad หรือว่ากล้ามเนื้อต้นขา โดยเฉพาะนักวิ่งนะครับ ยกพื้นส้นเท้าสูงขึ้นนิดนึง เพื่อที่มุมเวลา squat เนี่ยมันจะเน้นมาที่กล้ามเนื้อต้นขา แบกน้ำหนักโดยใช้ดัมเบลก็ได้ครับ หาน้ำหนักที่เราทำได้สัก สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง ยืดอกตัวตรงตลอดนะครับ เราไม่ต้องก้มเลยนะ เดี๋ยวมันโน้มของมันเอง เราพยายามตรงไว้ ดัมเบลบีบไว้ให้แน่น กดติดอกไว้ ย่อลงโดยที่อกยืดตรง ถีบขึ้นตัวตรง ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก มุมนี้เนี่ย การสควอตมุมนี้เนี่ยจะเน้นไปที่ต้นขาด้านหน้าโดยเฉพาะ ถ้าต้นขาด้านหน้าแข็งแรงขึ้น ความมั่นคงของหัวเข่าเราจะดีขึ้นมากครับ เป็นการสร้างความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อต้นขาและความแข็งแรงในเวลาเดียวกันครับ พยายามลงให้ลึกที่สุดเท่าที่ทำได้โดยที่ไม่เจ็บนะครับ ท่านี้จะดีกับกล้ามเนื้อต้นขาและความมั่นคงของหัวเข่ามากๆครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกเกร็งท้องเก็บก้น ลงเกร็งต้นขาต้านช้าๆ จังหวะขึ้นถีบและเป่าลมออก ท่าต่อไปให้ใช้เก้าอี้หรือว่าเบนช์ออกกำลังกายแบบนี้นะครับ เราจะมาสควอตขาเดียวกัน โดยที่รอบนี้เราจะเอาขาที่ไม่ได้เล่นเนี่ยไว้ข้างหน้า ขาที่เล่นคือขานี้นะครับ ถือดัมเบลก็ได้ หรือว่าอ่ะเดี๋ยวลองทำตัวเปล่าก่อนก็ได้นะครับ เหยียดแขนไปข้างหน้าและยืนด้วยขาข้างซ้ายอย่างเดียว ลงช้าๆ ขึ้นยืนใหม่ ลงช้าๆ ขึ้นยืนใหม่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าทำตัวเปล่าได้สัก สิบห้า ครั้งแล้วเนี่ย เราลองเพิ่มน้ำหนักกันดู เหยียดขาไปข้างหน้า โน้มตัวนิดนึง ถีบ ยืนตัวตรง ลงช้าๆ ยืนตัวตรง ลงช้าๆ ยืน อึ๊บ ลงช้าๆ หาน้ำหนักที่ทำได้ประมาณ สิบ สิบสอง ครั้งประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วค่อยสลับข้าง อึ๊บ ลงช้าๆ เกร็งต้นขาต้าน จังหวะขึ้น ถีบพื้นแน่นๆ เกร็งต้นขา ยืนตัวตรงให้ได้ครับ จัด balance ให้ได้ ลองฝึกกันดูครับ ท่าสุดท้ายนะครับ ใช้แผ่น plate ที่ไม่หนักมากนะครับ เราไม่ได้เอามาเพื่อให้หนักเพื่อให้ได้กล้ามแขนนะ เรายังฝึกกล้ามเนื้อต้นขากันอยู่ เราจะเอา plate เนี่ยมาถ่วงน้ำหนักไว้ด้านหน้า ดันออกตอนเรา squat ขาเดียวลงไปนะครับ สมมุติผมจะเล่นข้างซ้ายก่อน ผมยกขาข้างขวาไปด้านหลัง และทีนี้เราจะค่อยๆเหยียดแขนออกไปด้านหน้าพร้อมกับ squat เข่าแตะด้านหลังปุ๊บเรายืนขึ้นแล้วดึงกลับหนึ่ง สอง เหยียดออกไปให้สุดเลย แตะแล้วยืน สาม ค่อยๆเกร็งต้นขาต้านไปแรกๆมันอาจจะมีส่ายบ้างนะครับ พยายามทำให้เข่ากับเท้าเนี่ยอยู่ใน ลายเดียวกันไว้ อยู่ในเส้นเดียวกันไว้ ดูใหม่อีกทีนะครับ เหยียด แล้วยืน เหยียด แล้วยืนนะครับ พื้นข้างหลังก็หา อะไรมาลองให้ได้ประมาณหนึ่งคืบก่อนนะครับ ไว้ทำได้เก่งแล้วเนี่ยเราค่อยๆเอาแผ่นออกเข่าแตะพื้นได้เลยนะครับ ทำให้ได้ข้างละสิบครั้งขึ้นไป ช้าๆ เหยียด นิ่งๆ ค่อยๆ control เหยียดแตะนิ่งๆ ค่อยๆ control ลองฝึกดูครับ สามท่านี้รับรองว่า quad แข็งแรงขึ้น หัวเข่ามั่นคงขึ้นแน่นอน